สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีโอกาสได้มา จังหวัดจันทบุรีนะคะ มา เฝ้าไข้คนป่วย ยังไม่ถึงเวลาให้เยี่ยมนะคะ ก็เลย มา มองเห็นน้องแมว น้องแมวตัวใหญ่มากๆค่ะ ดูเชื่องมากค่ะ สีสวย สีสวัสด ให้ดูสิ ไหนขอจับหน่อยนะคะ โอ้ยแมวนี่เชื่อง ตัวใหญ่มากๆค่ะ อ้วนปุ๊กลุกเลย หนูชื่ออะไรคะ หนูชื่ออะไรคะแมวเหมียว อ้วนก็ปุ๊กลุกเลย มีหลายตัวค่ะ นั่น มันมีหลายตัวนะคะ นั่น เหมียว แมวเหมียว ทำไมหนูน่ารักอย่างนี้ทำไมน่ารักน่าเอ็นดูอย่างนี้ โอ้ เก่งจังเลย ความน่ารักของแมว เห็นมีหมาเดินไปเดินมาเขาก็ไม่กัดกันนะคะ แปลกใจเนาะ เป็นเพื่อนรักกัน เก่งจัง ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ